สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เมือง Córdoba ยังอยู่ในแคว้น Andalusia เราตั้งใจจะมาชมมัสยิดและอาสนวิหารกอร์โดบา เราได้ซื้อบัตรผ่านเว็บไซต์มาล่วงหน้าแล้วนะ แนะนำให้ซื้อบัตรผ่านเว็บไซต์มาก่อน เพราะว่าคิวค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเขาจะมีช่วงเวลาให้เข้า คือถ้าเราซื้อบัตรผ่านเว็บไซต์มาปุ๊บ เราก็เดินผ่านเจ้าหน้าที่เขาจะมีการเช็ค เราก็เข้ามาได้เลยไม่ต้องรอคิวค่ะ มัสยิดอาสนวิหารกอร์โดบาเป็นหนึ่งในมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดที่ผสมผสานศิลปะอิสลามและคริสต์เข้าไว้ด้วยกัน ในยุคแรกคือยุควิซิกอธ เคยเป็นโบสถ์ของคริสต์ของชาววิซิกอธมาก่อน แล้วจากนั้นก็เข้าสู่ยุคมัวร์ ก็เป็นชาวมัวร์เข้ามายึดครองประเทศสเปน พวกเขาก็ได้ปรับปรุงโบสถ์เพิ่มเติมให้กลายเป็นมัสยิดที่ยิ่งใหญ่ โดยมีการก่อสร้างขยายเพิ่มเติมต่อเนื่อง อย่างเสาที่โค้งมนก็ ประมาณ 800 หรือมากกว่า 800 เสา และสไตล์การก่อสร้างก็จะแนวมัวร์แนวอิสลาม แล้วจากนั้นก็จะเป็นยุคคริสเตียน โดยชาวคริสเตียนเข้ามายึดครอง สเปนคืน สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของมัสยิด Córdoba นี้ก็คือ ซุ้มโค้ง ของมัสยิดที่มากกว่า 800 ซุ้มโค้ง แล้วการ ลงตัว ของ ยุคคริสเตียนสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ทำให้มัสยิดหลังนี้คือ ยิ่งสวยงามมากขึ้น และการผสมผสานที่ลงตัว มัสยิดอาสนวิหารกอร์โดบา ถือเป็นสัญลักษณ์ของการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างชาวมุสลิม คือชาวมัวร์ และคริสเตียนในสเปน
Was left by the Queen Isabel II of However, two was of this magnitude
มัสยิด Córdoba เริ่มสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 จากนั้นก็มีการเพิ่มเติมปรับปรุงจนถึงศตวรรษที่ 16 อีกทั้ง มีการปรับเปลี่ยนจาก ทางศาสนาจากโบสถ์วิซิกอธเป็นมัสยิด แล้วจากมัสยิดกลับมาเป็นโบสถ์คริสต์อีกครั้งหนึ่ง มัสยิด-อาสนวิหารกอร์โดบาไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นตัวแทนของความหลากหลายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนานของสเปนอีกด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ การท่องเที่ยวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ